คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว คลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสองตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิติเข้ามาแล้วสิบเจ็ดงวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด และบวกด้วยแถวที่สิบสี่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสี่ ก็จะได้เลขเด่นสองตัวบนตัวที่หนึ่ง บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นสองตัวบนตัวที่สอง บวกด้วยเจ็ดก็จะได้เลขเด่นสองตัวบนตัวที่สาม เรามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกธันวาคมปีหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสามผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดที่สิบหกธันวาคมปีหกห้าออกเก้าสาม ก็เข้าเลขสามนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สามสิบธันวาคมปีหกห้าสูตรนี้ได้เลขเด่นสองตัวบนคือเลขห้าเลขหกเลขแปดเลขท้ายสองตัวบนงวดที่สามสิบธันวาคมปีหกห้าออกเก้าหก ก็เข้าเลขหกนะครับเข้าเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนี่เข้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้านะครับเข้าทั้งสองตัว งวดที่สี่เข้าเลขหนึ่ง งวดที่ห้าเข้าเลขเจ็ด เพื่อนๆก็ลองไปบวกกันดูนะครับผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เสียเวลา งวดที่สิบนี่ก็เข้าทั้งเลขหนึ่งและเลขเก้านะครับงวดที่สิบเอ็ดก็เข้าทั้งสองเลขงวดที่สิบสองเข้าเลขเจ็ด งวดที่สิบสามเข้าเลขเจ็ดงวดที่สิบสี่เข้าเลขศูนย์ งวดที่สิบห้าเข้าเลขสาม งวดที่สิบหกก็เข้าเลขสาม งวดที่สิบเจ็ดก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนแปดสองสูตรนี้ได้เลขเด่นคือเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ก็เข้าเลขสองนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สิบเจ็ดติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกสิงหาคมปีหกหก เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหกดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งกันยายนปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขสามเลขสี่ และเลขหกนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขดับสองตัวบนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปักสองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ